ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับอยู่ที่ สนามสาทรนะครับกับเทพโยคัมภีร์ตะกร้อนะครับแล้วก็คัมภีร์ตะกร้อ Channel นะครับ วันนี้เรามาชมตะกร้อคู่นี้นะครับเป็นคู่ ที่เดินสายนะครับจากเจริญราษฎร์นะครับฝั่งโน้นก็จะเป็นพี่ฤทธิ์นะครับ แล้วก็น้องที่มาด้วยกันนะครับวันนี้หนึ่งประทายต่อสองหนึ่งนะครับ วัดความสดบ้างนะครับรับแขกผู้มาเยือนนะครับ เสิร์ฟแปรข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับ เงินรางวัลอยู่ที่ฝั่งละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็มาดูฟอร์มความสดนะครับของเจ้าบ้านนะครับอย่างหนึ่งประทายนะครับจะต้านทานลูกเตะของเจริญราษฎร์ได้ไหมนะครับ สังเกตนะฮะขึ้นแต่ละดอกนี่ไม่ต้องเกี่ยวแล้วนะครับ นะครับก็ต้องดูกันยาวๆนะฮะ ฝั่งหนึ่งประทายนะครับหนึ่งนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับสดนะครับที่สาทรตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณเบอร์สองนะครับรองจากเทพโยแล้วก็เทิดปากน้ำนะครับ หมายถึงเหลี่ยมแปรข้ามฟรีนะฮะ หานไม่มีตัวตนนะครับหานไม่มีตัวตนนะฮะเมื่อวานนี้เทพโยไปแจ้งน้ำดาวคะนองนะครับ ว่าจะเคลียร์เหลี่ยมให้ชัดเจนนะครับก็ไม่มาอีกแล้วนะฮะนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าลงรายการไปจะได้เตะหรือไม่นะครับ แอมเพิ่งเตะจบไปเมื่อกี้ครับแพ้เทพโยไปเรียบร้อยฮะนะฮะ ครับตอนนี้สกอร์นะครับแต้มเท่าไหร่แอม แต้มอะไรหนึ่ง นะครับเดี๋ยวรอรอขานแต้มก่อนนะครับ ขานสกอร์ก่อน อ๋อนะครับแต้มแต้มได้หนึ่ง สามต่อสองนะครับเกมสิบสองไม่มีเดียวนะครับ ก็มาดูความสดของหนึ่งประทายนะครับจะรับ เกมล็อกได้มากน้อยแค่ไหนฮะ ไม่ข้ามนี่แหละครับสี่ต่อสอง นะครับขอบคุณนะครับเสียคมร้อยเอ็ดนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดแต่ก็ชิงเงินรางวัลนะครับ เจ้าของฟาร์มไก่เจ้าแสนเก่งนะครับสุมตราก่อเพชรนะครับฟาร์มร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ยังเป็นตัวแทนจำหน่ายสารปรับสภาพดินนะครับ จำหน่ายทั้งไทยและก็สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะฮะพี่น้องชาวลาวนะครับ
โยช่วยไปไหนโย
เทิดนะครับผมไม่อยากจะบรรยายนะว่าเทิดเจ็บช้ำไปเท่าไหร่
คือคุณคุณพา
ศรีนครินทร์หกสิบสี่โดนไปเท่าไหร่ครับ
คุณพาเพื่อนไปยังไงครับ
เสิร์ฟแปรข้ามแปรนะครับไม่ไม่เทิดต้นสมพรนะครับและไม่ใช่ชาวชาวแล้วไม่ใช่ต้นลาดลีจะแล้วจะมีใครอีกครับ
ก็คือ
คุณคิดเอาแค่นั้นนะครับ
คุณพาเพื่อนไป
เด็กอายุสิบแปดปีนะครับเทิดก็ว่ากินใสนะครับแล้วไม่อยากจะแบ่งใครด้วยนะ
คุณว่าใสใช่ไหมคุณว่าใสใช่ไหม
เขารู้จักหมอเขาก็เล่นเทิดกันทั้งสนามมาละ
คุณ
เด็กมันเพิ่งขึ้นมาใหม่
คุณก็เลยเล่น
อ่าผมก็เล่นเทิดไปสองพัน
เรียบร้อยดี
เทิดก็โดนไปเจ็ดเป็นเก้าแค่นั้นแหละ
สรุปแล้วต้องไป ไอ้ต้องต้องไปรักษาแผลใจ
ถ้าถามว่าไม่ใช่ถ้าถามว่าน้องนิกศรีนครินทร์ดีไหมผมเคยเห็นนะผมเคยเห็นแต่ผมเห็นที่ผมเคยเห็นเทิดต่อนาวิน
อืม
กับท็อปสองหนึ่งนะ
อืมแต่เห็น
แต่ไปที่นู่นเป็นยังไงครับเขาเสิร์ฟกินเทิด เขาไม่ได้กลัวเทิดเลย นะครับแต่นี้เทิดมันก็ยอมรับว่าน้องมันดีเราเป็นนักกีฬาก็ต้องยอมรับไงแอมเราจะไปเถียงทำไมแพ้ก็คือแพ้
แต่แต่ว่าที่ที่ไปคาราโอเกะนี่คือไป
เออ ไปปลอบใจ
ไป ไปปลอบใจเขาใช่ไหม
ปลอบใจครับเหลือเงินคนละเจ็ดร้อยไปคาราโอเกะเสียคนหมดเกลี้ยงเหลือสักบาท ก็แก้เซ็งไงเพราะว่าเทิดบอกว่าตั้งแต่เตะตะกร้อมาไม่เคยหลงเหลี่ยมใครเลย เป็นครั้งแรกนะครับ แอมเบอร์ไหนนะครับเบอร์หนึ่งสาธร
เบอร์กมดแล้วครับตอนนี้
เถียงเก่งมากนะกดแชร์ด้วยนะครับพี่แจ้
แพ้เทพโยไปแล้วครับเมื่อกี้ครับบอกตรงครับ
ก็ตามก็ตาม
เบอร์เบอร์หนึ่งเปลี่ยนมือแล้วครับเป็น
ก็ก็ตามเวทไง
เทิดเทิดดูอยู่ไหมดูดูดู
เทิดเทิดทักมาบ่อยนะ
ดูอยู่ไม่ไม่เทิดดูอยู่ไหมดูอยู่
ดูอยู่ดูอยู่เทิดเจ็บช้ำมากเลยนะ
ทำไม
เจ็ดเจ็ดพัน
พอเมื่อคืนอยู่นี่ดึกเลยไม่ยอมเข้าบ้าน
เจ็ดพัน
ใครจะทำอะไร
เดี๋ยวแปลกับน้องนิกศรีนครินทร์แปลแปลคำแปล ซ้อมใหญ่ผมว่าเทิดนี้ต้องไป ต้องไปรักษาตัวเองอีกนานนะครับเพราะว่าร่างกายไม่ไหวสู้เด็กไม่ได้ครับ หนึ่งประทายเกี่ยวขึ้นมาครับยกขึ้นไป อ่าเดี๋ยวนะครับซุบซิบซุบซิบเอียงกัน ซุบซิบเอียงกัน ยอแอเขาตีอยู่ได้นั่นเออเขาตีอยู่นั่นนั่น เออ ต่อสองหนึ่งใช่ป่าวะอาแต้มได้เลยหนึ่ง เจ็ดต่อสองครับขาดลอยครับ หนึ่งประทายเสือไปพี่ฤทธิ์ยกขึ้นมาเตะไปโอ้โหนะครับ นี่ครับสังเกตว่าเกมล็อกของหนึ่งประทายนะครับเสิร์ฟไม่มีลงนะครับ เสิร์ฟไม่มีลงหนึ่งประทายนะ ขอขอร้องนะครับสามคนนะครับอย่านินทานะครับนะครับอย่านินทากันได้ได้ไหม นะครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเทิดนะ อ่า ชิบหายแอมอย่าปันอย่าปัน นะครับตอนนี้ขาดนะครับ สายนะหนึ่งประทายเปิดยกขึ้นมา ใครจะเกี่ยวนะครับนี่ครับ ค่านี้มันก๊อปปี้เทียบโยเลยนะแอมอย่าเดินเข้าสนามแอมอย่าเดินเข้าสนามขอร้อง เขาเตะกันอยู่ ตะกร้อเข้าครับ แต้มได้หนึ่ง เจ็ดต่อสองครับเกมสิบสองไม่มีเดียวครับ หนึ่งประทายเสิร์ฟไปนะฮะนุชน้องเจริญราชเปิดขึ้นมานะครับ ลูกนี้หนึ่งประทายเกี่ยวขึ้นมาเอารีบรีบร้อนไปหน่อยครับลูกนี้ นะครับ ช่วงนี้เทิดปากน้ำก็ต้องศึกษาคัมภีร์นะครับกลับมาศึกษาอีกรอบหนึ่งนะครับอย่ามองข้ามเด็กรุ่นใหม่นะฮะ นะครับ หนึ่งประทายรับขึ้นมาใครจะเกี่ยวนะฮะ สามเท่าไหร่สามเจ็ดป่ะ สามต่อเจ็ดนะครับ เกมรับของฤทธิ์เจริญราษฎร์นะฮะไอพี่ไม่พี่หมอ พี่หมอกู้ตังเจ็ดแสนหน่อยดิ เจ็ดแสนสาหัสเนี่ย นะครับไก่แจ้ก็นี่ครับกำลังกู้เงินพี่หมออยู่ครับ ครับแทงบอลเมื่อคืนนี้หมดไปหมื่นกว่าบาทไก่แจ้ ตื่นขึ้นมานี่ป่วยเลยครับ อ่านะครับเดี๋ยวเบิกตังค์หน่อยนะครับ นี่ครับพี่หมอเขาฟอกเงินนะครับ
เอาเท่าไหร่
ครับทำธุรกิจมืด
เสียนัดแล้วต้องจ่ายนะ
นะครับเป็นเป็นเออ เป็น คนฟอกเงินนะครับจะแจ้งปปชแล้วครับ อ่าครับตอนนี้สกอร์เท่าไหร่ครับเจ็ดต่อสี่ เจ็ดต่อสามครับ อ่าโทษทีครับ หนึ่งประทายเสิร์ฟไปครับ ฤทธิ์ยกขึ้นมาห่างเน็ตครับ นี่ครับไม่ข้ามครับ ลมพัดนะครับ แปดต่อสาม อันนี้เจริญราษฎร์นี่เข้ามาที่สนามสาทรนี่ก็ต้องศึกษานะครับว่า เหลี่ยมสาทรเนี่ยคือผมการันตีเลยนะครับถ้าไม่แข็งจริง ไม่เหนียวจริง อ่านเหลี่ยมไม่คมจริงนะครับไม่ได้เงินออกไปง่ายๆนะครับแม้กระทั่งเสกสรรก็ยังยากที่จะได้เงินออกไปจากสนามนี้ คือแต่ก็เดิมพันมันอยู่ที่การอ่านเหลี่ยมนะครับไม่ไม่ได้ฝีมืออย่างเดียวนี่ไม่ได้เงินนะครับ นะครับสีฝีมืออย่างเดียวก็คือวัดนะครับ หนึ่งประทายนี่อ่านเหลี่ยมเนี่ยมองเลยนะครับฝั่งนู้นเสือไม่กินหนึ่งประทายครับ นะครับ ก็เกมล็อกของหนึ่งประทายลูกเสิร์ฟมานี่หนึ่งประทายรับหมดนะครับ สี่ต่อแปดครับ เอ่อ ห้าต่อแปดครับ หนึ่งเอียงเกมอะไรเนี่ยเกมสิบสองใช่ไหม เกมสิบสองไม่มีเดียวครับ ห้าต่อแปดนะครับ กำลังข้อเท้าหนึ่งประทายดีมากนะครับ จังหวะนะครับหน้าเน็ตสะบัดข้อนี้ครับต้องให้เขาเลยครับ แปดต่อห้าครับ เอาลากเองแล้วครับ ยังไงครับ โอ้โห ใช้ได้ครับน้องคนนี้ นะครับ ลูกทำถ้ามองเห็นเล่นที่เจริญราษฎร์หรือว่าเล่นดีนะครับหนึ่งประทายนี่เข้าไม่ติดเลยครับ อันนี้คือสนามสาทรฟอร์มอาจจะ drop ลงมาอีกนิดนึงนะครับ มองเห็นนะครับลูกนี้เสิร์ฟมาประมาณใครจะเกี่ยวนะครับนี่ครับ ประทายนะเป็นเอกลักษณ์นะครับใส่รองเท้า สีน้ำตาลกับสีขาวนะ ใครก็แล้วแต่อย่าเลียนแบบนะครับจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยนะครับ ลูกนี้ไม่ข้าม ถ้าล็อกกันไปนานๆนี่คนเดียวอาจจะมี แผ่วปลายนะครับ แต่ระยะห่างของแต้มนี่ก็แปดต่อสามครับสามอ้อยแปดต่อห้าครับแค่สามแต้มเท่านั้นเองครับ นี่ครับ หนึ่งประทาย หน้าขวาเอาลากเองครับล้นหรือเปล่าครับ โอ้ลูกนี้ลูกปาดก็มีนะครับนี่ครับ ไม่ธรรมดานะครับ หน้าสายหนึ่งประทายยกขึ้นไปปาดหายครับนี่ครับ ครับตอนนี้แปดต่อห้า วันนี้พี่ตีนะครับตั้งใจทำงานนะครับพี่ตีนะครับอย่าอู้แล้วมาดูไลฟ์สดนะ เดี๋ยวเจ้านายไล่ออกนะครับเทพไม่รับ ประกันนะครับโอ้โห ตอนนี้ห้าต่อแปดนะครับเจริญราษฎร์เริ่มล็อกแล้วนะครับตอนนี้ ไม่ได้เกี่ยวครับ โอ้โห เกมล็อกหนึ่งประทายนะครับ ครับตอนนี้สกอร์แปดต่อห้าครับ ไม่ข้ามอีกครับ ฮะ ครับ อ๋อ ไอจะไปไลฟ์สดดีจะไปถ่ายคลิปดีโหตาย บอกหลายรอบแล้วอะไรวะ
ไป
มีแปดเก้าคู่อยู่ คู่เอกที่ผมผมผมนึกไม่ออกคู่เอกเดี๋ยวนะ
มีเหลี่ยมใสไหมบอกอะไรจะ
มีใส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 
นะ
ท็อป
มีเหลี่ยมใสไหม
มีมีอยู่
เหลี่ยมไหนใสวะ
ไอ้อย่าอัดคลิปอย่าอัดคลิปพี่แจ้ขอร้องผมไม่พูดงั้นอ่ะ ผมไม่พูด
อัดคลิปที่ไหนเอา
จะไปโพสต์สุ่มสี่สุ่มห้ามันไม่ได้ผมเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะเนี่ย ผมเป็นคนดีมากเลยตอนนี้ไม่เล่นไม่ไม่เที่ยวไม่กินไม่ไปไหนเลย
ได้ได้เหลี่ยมใส
นี่ครับบรรดาเซียนครับ พี่หมอแกจะไปทำอะไรกลับไปห้องแกก็หลับแล้ว ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นเสียงกูขอเตี้ยเลยเขาเชียดอยู่สนามไอ้ สนามโอวัตสีอ่ะ
ห้าต่อแปดครับ ปาเตี้ยเขาไปต่อเอง ไปต่อเขาสองหนึ่ง
เห็นหน้าไหม
ได้ห้าแต้ม
ดีแล้ว
ไอ้ง่ายพอเตะไปเตะมาพอพอไปไปต่อเขาสองหนึ่งต่อตะปื้มทีนี้พอแพ้เขาเขาเขาบอกว่าให้แก้เดี่ยวไม่เอาเลยคันนี้
ไง
เดี่ยวก็ไม่เอาตอนนี้ตอนแรกลงไปโอ้แต่งตัวกันจังกันจงกันจังกันจงใส่รองเท้าใหม่ๆโอ้โห วอร์มลงมาเลยสองหนึ่งสองหนึ่งพอแพ้เขาเขาให้แก้เดี่ยวไม่เอาเข้าบ้านเฉยเลย ก็ไม่รู้เวทไหนครับคือแต่ก็ในพี่พี่เตี้ยเนี่ยเหมือน
จอยโจไม่กี่ไปเลยจะพาโจไปเนี่ย
ป๋าเตี้ยถ้าเปรียบเทียบเหมือนกบไอ้ถ้าเกิดหน้าฝนเนี่ยจะห้าวๆหน่อยนะพอฝนหยุดแล้วก็เริ่มแล้วเริ่มจะเข้ารูแล้ว
เอาเกียร์โจไหมจะพาเดียวเนี่ยไปเรียกโจไปมา
เอาจริงๆ ไอ้ดีครับ
ไอ้โจห้าวเดียวเนี่ย
ใครนะ
ไอ้โจห้าวจะพาโจห้าวไป
นี่ไงโจห้าวเขียนมาไหมเนี่ย เมื่อยครับแต่ก็บ่ได้ซ้อมเลยพันว่ายังบ่เลิกงานอยู่แต่ทำท่าเบาคือเวทใหญ่เลยพูดเหมือนเองเวทใหญ่แล้วไม่ไม่ค่อยได้ซ้อมได้ซ้อมถ่อมตัวทุย
ดอยก็ดอยก็ถึง
ซ้อมไปก็เท่านั้นแหละแต่ก็มึงอ่ะ
อาม่ามันดอยก็สิ
เอ่อพี่พี่หมอว่าซ้อมไปก็เท่านั้นนี่ดูพี่หมอพูดไอ้โจมึงฟังพี่หมอไม่ได้เกี่ยวกูนะ พี่หมอว่าซ้อมไปก็เท่านั้นแหละมึงอ่ะ กินในฝั่งทนอ่ะมึงกินได้แต่ป๋าเตี้ย ป๋าเตี้ยเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่นะขอให้ไปถึงสนามเนี่ยขอให้ได้ลงก่อนเนี่ยโอ้โหแกมีความสุขมากเลยนะ อย่าให้แกเตะทีหลังนะ เสียไม่ว่าขอให้ข้าได้เตะนะครับยอด
เดี๋ยวที่หลังแก
ออกนะครับ บ้านอยู่ข้างสนามแต่ห้ามเตะดึกงงงงงงไหมเขามาจากปากน้ำสมุทรปราการสำโรงแต่ดอนเมืองสุวรรณภูมิ ห้าทุ่มเที่ยงคืนเขารอได้ป่าเตี้ยบ้านข้างสนามเตะไม่เกินสี่ทุ่ม ถ้าเกินหน่อยไม่ได้กลับบ้าน ออกอีกแล้วครับ วันนี้จะหักปากกาเชียนนะครับเฮ้ย มันบอกว่าจะหักปากกาเชียนแล้วบ้า
สู้โจไม่ได้
มันคุยกันมาก่อนรู้เรื่องวะ
ไม่ไม่เรียมบ้าไม่มีทางสู้เลยเรียมบ้าเป็นคนที่เปิดหัวลูกแรก
เหรอ
เรียมบ้าเปิดขาลูกแรกไม่รู้จะไปไหน
อ๋อเลมบ้าเป็นคน ไปแล้วครับ
ไอ้เรียมบ้าเป็นคนที่เปิด
นะครับเหลือแต้มเดียวนะครับพิลิสซันแบ็ก
มันจะเอาลูกเปิดไปลูกสองไปหน้ายังตายเลยเบียดมันไม่สู้มันมันน่าไปตีหัวตายทีนี้มันไม่รับหัว
ไปไม่เป็นนะฮะเจอหนึ่งประทายครับ แต้มครับ
เปิดขาไม่รู้จะไปไหนลูกแรก
เม็ด
มันเคยเตะกับมัน
เดียวเกมนะฮะสู้ไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ เกิดมาอย่างเงี้ยถ้ามันเปิดหัวทันเนี่ยเรียน
ตอนนี้ยกเอาห่างเนี้ยแล้วครับยังไงครับ
เพราะว่ามันลาก
โอ้ฝานแตงครับไอหนึ่งหนึ่งหนึ่งแต้มแต้มเท่าไหร่ ห้าต่อสิบ ห้าสิบเอ็ดเหลือแต้มเดียวเกมนะครับในหนึ่งประทายอยู่ที่เกมล็อกครับ ฝั่งนู้นลูกเสิร์ฟไม่มีมิติครับรับง่ายครับ ยกขึ้นไปสะบัดข้อใครจะเกี่ยวนี่ฮะ เห็นหมดนะครับ ไอหนึ่ง ไอแอมจะชิมอยู่นั่นน่ะไหนไหนแอมไปไหนวะ โน่นไปไปคุยอยู่นั่นแหละไปไปดูพระอยู่ไอแอมไปดูพระอยู่ดู ไปหลอกป้า ไปหลอกปล่อยพระให้ป้าอีกแล้ว สายโกงขนาดนั้นยังสายโกงขนาดนั้นยังกล้าเล่นพระเนาะกูงง
น้ำตาลโกงเหรอ
เออโอเคครับจบเกมนะครับสู้ไม่ได้ครับ